เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีและสวัสดี คุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะฮะแล้ววันนี้เรามาอยู่ในหน้าเกมที่มีชื่อว่า Bandit Mega Way วันนั้นที่เราลั่นกันไปคูณห้าร้อยหล่น รอดกันไปแบบงงๆนะคุณผู้ชมด่าแล้วด่าอีกสุดท้ายแม่งคูณห้าร้อยหล่น แบบ ต้องบอกเลยว่าไม่คาดฝันเนาะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ทุน สอง เอ็ม เนี่ยจัดกันหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงครับผมคงไม่ซื้อทีเดียว หนึ่งจุดห้า ไปเลยนะมัน เล่นแบบเดิมๆเนี่ยจะโดน ผมว่าราคาแรกนี่เบาๆเลยสามสิบห้าแล้วกัน เบาๆเท่าที่จะเบาได้ไปก่อนเลยเพราะว่าแบบ ผมก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันว่ามันจะแตกให้เราได้ตั้งแต่ไม้แรกนะครับ เกมนี้ มันไม่มันไม่ได้ง่ายอะฮะมันไม่ได้ง่ายจริงๆ ทั้งคูณจะมามาแล้วคูณจะจ่ายหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย คูณเยอะแล้วถ้าไม่จ่ายอยู่ดีคูณที่เก็บไว้เยอะก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี โอ้หลายเงื่อนไขจริงๆนะ อันที่จะแตกเกมนี้ได้เนี่ย ดูดิ ถ้าไอ้ตัวนี้ไม่ขยับเขยื้อนก็คือมันไม่ได้ลุ้นคูณครับต่อให้ขยับได้คูณก็จริงถ้าไม่จ่ายก็ไม่เก็บคูณอีก ทางให้ดีนะตัดปัญหาคือคูณดีๆไปลูกเดียวจบก็ไปลุ้นเอาคูณน้อยๆ จ่ายก็พอ โอ้ อย่างเกมมันดังไปหน่อยคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คูณนะครับ ศูนย์ ศูนย์หรือเปล่า โอ้โคตรคิดถูกอะที่ไม้แรก เบาได้เบาที่สุดแล้วนะโอ้โหซื้อไปสามแสนกว่าบาทได้มาแปดร้อยสิบห้าเรียกได้ว่าไม่ให้เล่นเลย สิบห้าหมุนนี้เรียกได้ว่าไม่ให้เล่นเลย นี่คือความ ผมยกให้มันเป็นเกม high risk เลยดีกว่า high risk high return เลย นะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ทรงดู ไม่ปกติจัดๆแล้วนะเอาละ หน้าจอไม่สั่น โอเคได้หลักร้อยแต่ถ้าหน้าจอสั่นจะเป็นแบบอันนี้ผมน่าจะไม่รู้นะน่าจะใช่นะ ถ้าหน้าจอสั่นจะเป็นแบบสองร้อยห้าสิบขึ้นหรือห้าร้อยอะไรประมาณนี้ครับ แปดร้อยก็ ดีโอเค ไหลไปให้อีกจะสวยมากเพราะเวตั้ง สองหมื่น นะแต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราเปิดมาได้ดีครับหนึ่งร้อยสามสิบเลยนะ ตอนนี้ขอแค่คูณอะไรก็ได้ละแล้วจ่าย จริงๆคูณอะไรก็ได้แล้วครับแล้วจ่ายไหล แค่นั้นเลย เราหมดห่วงเรื่องคูณตอนนี้เราจะมาห่วงเรื่องจ่ายละ เนี่ยไหลหรือเปล่า ขอร้องอ่ะโอ้โหดูคุณผู้ชมดูตัวผู้หญิงครับ ถ้าได้นะ ลั่นแน่ ร้อยห้าสิบเจ็ดอะตอนเนี้ยเยอะมากนะฮะ เออ แปดพัน ไปต่อให้ได้ ต่อให้ได้ต่อให้ได้ ดีมากน่าจะ A ต่อสามได้ปะ น่าจะจบแล้วหรือเปล่าครับ ยังได้อยู่ โอ้เรียบร้อยได้เลิกครับ อย่างนี้ได้เลิกครับ คูณทั้งหมดหนึ่งโอ้ โอเควันนี้ ถือว่าไม้นี้เอาให้ครับไม้แรกเกลือแบบยับเยิน ไม้ที่สองเอาให้แบบสะสมครับ ต้องอย่างนั้น และอย่าอย่าหยุดแค่นี้ เอามันให้หนักๆนะฮะ อีกสักดอกหนึ่งมาหน่อย จะได้เห็นคูณสองร้อยหรือเปล่า ต้องอย่างนี้ครับคุณผู้ชมเอาละ เอาละมาแล้วยังไงโอ้จะได้ โอ้ยไม่จ่ายครับ คูณก็อุตส่าห์มาให้แล้วนะ ก็ยังอีกเออ สรุปคือว่าวหมดเลยใช่ไหม ไม่เป็นไร กำไร เยอะมากแล้วนะครับ โอเคจุกๆผมคงไม่ซื้อราคา หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับเนี่ยครับกำไรแล้วก็ขอเล่นราคานี้สักไม้หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเลิกแล้วครับ สบายใจกำไรหนึ่งล้านพอดี ไป ร้อยเค โอ้โหว้าว มันเสียดายตรงเวลามีคูณแล้วมาว่าวนี่แหละยังอีกเฮ้ย นิดๆหน่อยๆก็ไม่ให้กันเลย โอ้โห <coughs> ยี่สิบสองครับ หกแสนนะครับไม้นี้จะเจ๊งหรือจะได้อีก ดูที่ตัวคูณก่อน นี่เวสวยอยู่นะเนี่ย ลายก็ได้ลุ้นนะฮะ อ่า อันนี้ต้องเอาตัวคูณก่อน นิ่งเลย อ่ะ บอกว่าได้ได้คูณร้อยอะเราโชคดีแล้วนะคุณผู้ชมนะ ไม่งั้นก็ต้องมาเก็บทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยมันเหนื่อยแน่นอน ทีละสิบทีละสิบ เอาละเว้ย จอไม่สั่น อ่าเนี่ยถ้าจอไม่สั่นก็จะเป็นห้าสิบกับร้อยที่ได้ลุ้นนะ แล้วก็ไม่จ่ายอันนี้โดน โอเค ยับเลยนะก็ถึงบอกแล้วว่าเราควรจะเลิกนะครับเพราะว่าไม้ที่เราแตก สอง เอ็ม ของเมื่อกี้ก็คือมันก็คือการที่เราได้ อาจจะหนึ่งในหนึ่งในพันของวันนี้เลยก็ได้แต่เราได้มาแล้วก็ไปดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนนะครับโอเคแล้วเจอกันเกมต่อไปจะเป็นเกมไหนทุน สาม เอ็ม เนี่ยก็ถือว่าเยอะละ ผมจะไปปั้นต่อยอดเกมไหนติดตามชมสวัสดีครับ